เงียบกริบเลย
<laughs>
เงียบกริบเลย
อะไรเหรอครับ ฮะอะไรอะครับ
วันนี้เราจะมาทำการทำคลิป อำลาคนที่ไม่ได้เพิ่งเจอกันได้ไม่นานนะ อัดคลิปไปคลิปเดียวเองก็ต้องไปซะแหละ พี่ฟิล์มครับ
ครับผม
คุณรู้สึกไงที่เจอกันครั้งสุดท้ายครับ
อ่ะ
ก็
รู้สึกดีครับ
อือหือ
ครับ
รู้ทุยรู้สึกเสียใจครับ
ผมก็รู้สึกแบบ ยังไงเสียใจนะ ไม่ได้เล่นกันตั้งประมาณเท่าไหร่วะกี่เดือน
พวกจริงเราไม่ได้เจอกันอะปีหนึ่งพวกเราไม่ได้เจอกันอะ
นะ
ใช่
ใช่
ปีหนึ่ง พวกเราไม่ได้เจอกัน แล้วก็มาเจอกันอยู่เดือนหนึ่ง
งั้นก็เราก็ต้อง ไอคลิปเอาชีวิตรอดมาครับเปิดมาฮามาชิก็รอประมาณ1 ปีนะฮะถึงจะมีคลิปได้2ออกมาทำไมมันนานจังวะ
ถ้าว่างๆเล่นเซิร์ฟเราก่อน
นานมาก พี่ฟิล์มมีอะไรจะบอกในคลิปสุดท้ายไหมครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรจะบอกครับเพราะว่าต้องไปเรียนครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องไปเรียนที่ต่างจังหวัดเป็นโรงเรียนประจำ แต่ก็ไม่ได้ต่างจังหวัดไกลมากครับ
อยู่ประมาณ 100กว่ากิโล
ก็อยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ย
แค่เดินมาก็ถึงนะฮะไม่ใช่แล้ว
นั้น100 เมตรพอดี100
ฮัลโหลครับ
โล
ฮัลโหลครับ
รู้สึกว่าผมจะหมดเวลาแล้วครับ
อ้าวงั้นก็
เล่นร้านเกมหมดเวลา
หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิ
ไม่ใช่เทเลทับขี้นะเว้ย
อะ
ทับ
ครับปี้
คลิปนี้ก็
ตุ้ย
มีกันแค่นี้แหละไม่ได้ทำอะไร
ทับ
ครับ
มากมาย
ครับผม
มาบอกแค่นี้
ครับ
งั้นก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
ครับ
สวัสดีครับพี่ฟิล์ม
ครับผม
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายครับ
ครับไม่รู้เสียงผมจะเบาหรือเปล่าเนี่ยในคลิปเนี่ย
ครับ ไม่น่าจะเบาครับงั้นแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ
บายบาย